สวัสดียามเช้าครับมื้อนี้ก็มาถึงนี่แหละครับ มายามบ่วงใส่ไว้สี่หานนี่แหละ อันนี้น้องบัวผมครับจะสูบวันเสาร์นี่แหละ มาถึงไม้แล้วก็ลุยเลยดีกว่าครับ เมื่อยครับ <laughs> อย่างมอดกะ ไป นี่แหละครับใส่ไว้แถวนี้แหละ ลุยครับลุย อืม ใส่ไว้สามสี่อันถึงแล้วก็ลุยแล้วครับ ปลาบ้อนดีอยู่ ที่ได้ สูบอยู่ อืม <coughs> อ่ะเบิ่งอันแรกกันเลยครับ อันแรก เอาใส่ไว้นี่ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับบได บยังเลย อันที่สองครับอันที่สองอยากคุยเพื่อนอยู่นี่ หาคุดไม่ไหม้เลยนะครับนี่มองนี่นะ ผู้โป่งเพิ่นขึ้น หนูโตใหญ่อยู่ครับนี่ ไป อุ๊บโอ้ย โอ้ยอันที่สามก็ถึงแล้วครับพี่น้องคุณนะเฮ็ดกูจูอยู่ ผมใส่ปากหูนี่คุณนะลงไปอยู่ โอ้ยขออนุญาตจัดการก่อนครับ เดี๋ยวเชื่อว่าผมประมาณ พันหญ้าเต็มเลยพุ่นนะพี่น้อง บักไงครับ โอ้ยไป ลุยยามันต่อไป ตายละ ฝนตกน้ำ โอ้ใหญ่หางห้าวอยู่ก้อยนี่ เกือบเกือบโลครับตัวนี้ บ้าหมานแท้มือนี่ หมานแล้ว อันสุดท้าย บ่หมานครับ โอ้ หนูคือสิเหลืออยู่วังเต็มที่กับสองโตไปหรือโตเดียวเลยล่ะ เบิดแล้วครับ โอ้ยมาหมานอยู่ครับหมานอยู่พี่น้อง เนาะ ครับ สุดท้ายก็ยังหมานอยู่โตหนึ่งนะครับใส่บ่วงไว้สี่หาน <laughs> หมายป้าบัว น้องบัวผมนี่แหละครับ นี่นะครับ เตรียมสูบอยู่นี่ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ โอ้หนักครับอยู่ประมาณเจ็ดแปดขีดเกือบโลไปละ ไอเห็นนะแวบหนึ่งเนาะใหญ่เลยครับ นี่ น้องๆแมวครับ <laughs> ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยครับ พี่น้องครับผม มันหมานนำกันครับ ไว้แล้วกับบ๊ายบายครับผม สวัสดีนะครับ